รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันพุธกลางสัปดาห์นะคะ วันนี้ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะ
ค่ะ ปุ๊กกะมวยมาแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษเลย
อ๋อ
วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะคะ ก็จะเป็นวันที่พุทธศาสนิกชนหลายๆท่านเลยทีเดียวค่ะ มีการตั้งอกตั้งใจ บางคนก็บอกว่าจะงดเหล้าเข้าพรรษา
ค่ะ อา
ไม่สูบบุหรี่เข้าพรรษา
ค่ะ
นะคะ บางคนก็ทานมังเออปฏิบัติธรรมนะคะ
ปฏิบัติอา
ถือศีลห้าอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความสบายใจ แล้วก็เป็นการทำบุญทำกุศลด้วย
อืม
สาม เดือนเต็มๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนในรายการของเราค่ะ เนื้อหาในรายการนั้นยังคงเรื่องราวของการเกษตรเอาไว้ได้ไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ โดยเฉพาะในช่วงแรกนะคะ ประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามแล้วกับช่วงนี้เลยค่ะ เกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
เกษตรรอบวันมาเริ่มกันที่นายสุรพลจารุพงศ์โฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าเนื่องจากขณะนี้เข้าสู่ฤดูฝนทำให้สภาพอากาศแปรปรวนส่งผลให้สัตว์เกิดความเครียดร่างกายอ่อนแอภูมิคุ้มกันโรคลดต่ำลงมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคและเกิดโรคต่างๆได้ง่ายโดยเฉพาะโรคปากและเท้าเปื่อยและโรคคอบวมหรือโรคเฮโมรายิกเซปติซีเมียนายสัตวแพทย์อายุธ หรินทรานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์กล่าวเพิ่มเติมว่าโรคปากและเท้าเปื่อยเป็นโรคติดต่อที่สำคัญในโค กระบือ แพะ แกะ และสุกร มีสาเหตุจากเชื้อไวรัส ซึ่งสามารถติดต่อและแพร่กระจายได้โดยการกินหรือสัมผัสกับสัตว์ป่วยโดยตรง หรือเชื้อที่ปนเปื้อนจากคน ยานพาหนะเป็นต้น พอเชื้อไวรัสจะถูกขับออกมาจากสัตว์ป่วยทางน้ำมูก น้ำลาย น้ำนม มูล ลมหายใจ และบาดแผลสัตว์ที่ป่วยจะมีอาการซึม มีไข้ เบื่ออาหาร มีเม็ดตุ่มพองขึ้นที่ริมฝีปาก ช่องปาก และไรกี่ ทำให้น้ำลายไหล กินอาหารไม่ได้ และเดินกระเพก เนื่องจากโรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัส จึงไม่มียารักษา แต่จะใช้ยาปฏิชีวนะ หรือยาม่วงลดการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนเท่านั้น ส่วนโรคคอบวม หรือโรคเฮโมรายิกเซปติซีเมีย จะทำให้สัตว์มีอาการคอ หรือหน้าบวมแข็ง หายใจเสียงดังหรือหอบ ส่วนใหญ่มักจะมีอาการแบบเฉียบพลัน คือไข้สูง น้ำลายฟูมปาก หยุดกินอาหาร และตายภายในไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งโดยปกติเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคคอบวม สามารถอยู่ในระบบทางเดินหายใจสัตว์ปกติได้ โดยไม่แสดงอาการป่วย แต่เมื่อสัตว์อยู่ในภาวะเครียด จากการเคลื่อนย้าย อากาศเปลี่ยนแปลง การอดอาหาร หรือการใช้แรงงานมากเกินไป ทำให้ร่างกายอ่อนแอ ภูมิคุ้มกันลดต่ำลง สัตว์จะแสดงอาการป่วย และขับเชื้อออกสู่สิ่งแวดล้อมปนเปื้อนอาหารและน้ำ อย่างไรก็ตามโรคระบาดดังกล่าว สามารถป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนให้กับสัตว์ที่มีอายุตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไป โดยฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยให้กับโค กระบือ แพะ แกะ ปีละ สอง ครั้ง และฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอบวม หรือโรคเฮโมรายิกเซฟติซีเมีย ให้กับโคกระบือปีละ หนึ่ง ครั้งทั้งนี้ขอความร่วมมือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ สังเกตอาการสัตว์ที่เลี้ยงโดยเฉพาะโคกระบือ หากพบแสดงอาการป่วยให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอ หรือสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด เพื่อดำเนินการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน และหากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูล เรื่องโรคสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอในท้องที่มาต่อกันที่นายสมชายชาญณรงค์กุล อธิบดีกรมวิชาการเกษตรกล่าวว่า กรมวิชาการเกษตรได้รับมอบหมายงานตามนโยบายของพลเอกชัชชัยสาริกัลยะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมวิชาการเกษตรได้เริ่มงานใหม่ สาม ด้าน ที่จะสนับสนุนนโยบายในด้านการปฏิรูปภาคการเกษตรอย่างยั่งยืน ประกอบด้วย หนึ่ง การปรับปรุงระบบงานวิจัย เนื่องจากที่ผ่านมามีกระบวนการในการเสนองานวิจัย เพื่อขอรับการสนับสนุนหลายขั้นตอน ทำให้กว่าจะนำงานวิจัยไปใช้ต่อยอดได้ค่อนข้างใช้เวลานาน จึงมีการปรับลดขั้นตอนงานวิจัย โดยเน้นการดำเนินงานที่กระชับแม่นยำตรงประเด็น ทันเหตุการณ์ ซึ่งเป็นผลดีต่อเกษตรกรที่สามารถนำประโยชน์จากงานวิจัยไปใช้ได้อย่างทันท่วงที ส่งผลให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี ประชาชนมีความมั่นคง เป็นฐานรายได้ให้แผ่นดิน
คือคืออันนี้ต้องต้องยอมรับนะครับเป็นจุดอ่อนนะครับในบางบางครั้งเนี่ยก็เป็นความรู้สึกที่นักวิจัยเขาก็น้อยเนื้อต่ำใจ บางคนเนี่ยเขาตั้งใจทำงาน เพราะงานวิจัยที่เขาออกมาเนี่ยเชื่อมั่นอยู่อย่างนะครับว่านักวิจัยทุกคนมีความภูมิใจครับที่มีคนเอาผลงานเขาไปใช้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีผลงานของเขาไม่ว่าการปรับปรุงพันธุ์การอะไรก็แล้วแต่ที่ผลงานออกมาเนี่ยเขามีความรู้สึกภูมิใจเขาเดินอยู่ในแผ่นดินนี้ได้ด้วยความสุขเขาเกษียณไปด้วยความสุขว่ามีคนเอาผลงานเขาไปใช้ แต่สิ่งที่ประเด็นปัญหาก็คือว่านักวิจัยบางครั้งขาดโอกาสนะครับมีงานอื่นๆมากกว่างานวิจัยทำให้โอกาสที่เขาจะคิดพัฒนางานวิจัยเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้กรมวิชาเกษตรตั้งแต่ผมมาเป็นอธิบดีเนี่ยผมได้ปรับระบบงานวิจัยหนึ่งนะครับให้เส้นทางการพิจารณาต่างๆ สั้นลง เพื่อให้นักวิจัยเขาแสดงศักยภาพ
ปิดท้ายกันที่เกษตรกรชาวสวนทุเรียนตำบลแม่พูนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นสมาชิกชมรมชาวสวนตำบลแม่พูนร่วมกลุ่มจัดส่งทุเรียนให้กับคนไทยทั่วประเทศในราคาชาวสวนเน้นให้ลูกค้าได้รับประทานทุเรียนจากต้นกำเนิดตามสโลแกนหลงทุกลูกอร่อยทุกคำพร้อมรับประกันคุณภาพนายจรูญปัญญายงประธานชมรมชาวสวนตำบลแม่พูนกล่าวว่าตำบลแม่พูนคือต้นกำเนิดทุเรียนหลงหลินลับแล เพื่อให้ลูกค้าได้รับประทานหลงหลินลับแลของแท้จากต้นกำเนิดในราคาชาวสวนและได้ทุเรียนคุณภาพ ซึ่งในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ผลผลิตรุ่นสองออกสู่ตลาดราคาได้ปรับลดลง ดังนั้นฤดูกาลนี้ชมรมชาวสวนตำบลแม่พูนจึงได้เปิดบริการรับสั่งซื้อทุเรียนหลงหลินลับแลออนไลน์ทางหน้าเพจหลงลับแลในราคาชาวสวนกิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท ขณะที่มีออเดอร์สั่งซื้อเข้ามาแล้วจากปัตตานี สงขลา นราธิวาส อุบลราชธานี อุดรธานี นครราชสีมาเป็นต้น ซึ่งจะคัดทุเรียนลูกละประมาณ แปด ขีดถึง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม ติดสติกเกอร์ ใส่กล่องที่ประทับตารับประกัน จากชมรมชาวสวนตำบลแม่พูน จัดส่งโดยบริษัทไปรษณีย์ไทย เพราะสะดวกรอรับทุเรียนที่บ้าน แถมได้รับประทานทุเรียนต้นกำเนิดเกรด เอ มีคุณภาพ ทั้งนี้หากลูกค้าได้รับทุเรียนที่ไม่มีคุณภาพ ทางชมรมชาวสวนทุเรียนแม่พูนยินดีส่งให้ใหม่โดยไม่คิดเงิน
ขณะนี้ทุเรียนหลงลับแลรุ่นที่สองกำลังออกสู่ตลาด ขณะนี้กำลังเริ่มออกทยอยออกเยอะไปเรื่อยๆนะครับ ราคาก็เลย ลงมานิดหน่อยนะครับ ชาวสวนก็รวมตัวกันนะครับ ตั้งเป็นชมรมชาวสวนตำบลแม่พูน ก็รวบรวมทุเรียนมาให้ ทางชมรมก็จะคัดเอาทุเรียนคุณภาพ เพื่อทำการส่งออกสู่ตลาดนะครับ ที่เขาสั่งทางไปรษณีย์มั่ง สั่งมาทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่พูนบ้าง นะครับ หรือจะสั่งทางเฟซทางไลน์มานะครับ เรามีบริการจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทย นะครับ ส่งทั่วไทย นะครับสำหรับตอนนี้ก็เริ่มทำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ทุเรียนเรารับประกันคุณภาพทุกลูก หมายความว่าถ้าถึงปลายทาง มันมีปัญหา ก็ขอให้ถ่ายรูปและส่งกลับมา ทางชมรมชาวสวนจะส่งทุเรียนชุดใหม่ เข้าไปโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
อัปเดตข่าวสารทางการเกษตรไปแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
เราจะมาติดตามเรื่องราวของการอนุรักษ์ดิน แล้วก็น้ำรวมไปถึงการฟื้นฟูทรัพยากรดินด้วยนะคะ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ